มันรถมันไหลลงไป รถทำไมเป็นอย่างเงี้ยเสียงอะ
นั่นแหละสิ
เบรกก่อนเฮ้ยเฮ้ย
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
เฮ้ย โอ้ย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 
เบรกไม่อยู่
อ่ะไป อันนี้ก็ ออกเดินทางใหม่ โอ้ ตรงนี้มันเละไง
มันมีไอ้นี่อ่ะโฟวินที่มันลง
หืม
ที่มันมีโฟวินที่โรงเรียนลง
มันเป็นแบบนี้แล้วอะ
รู้สึกว่าวันนี้
เจ็บตูด
แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยดันหน่อย เฮ้ย ไป ไปเลย โอ้ย สุดท้ายก็ ต้องเดินไป ติดอีก หลังจากชนกันแล้ว คันหน้าติดอีก สนุกก็สนุก เหนื่อยก็เหนื่อย ป่าก็สวย เจ้าแม่ช่วยด้วยครับ เจ้าแม่ช่วยด้วยครับ เจ้าแม่ตะเคียน ช่วยด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
คนคนนั่งแม็กระวัง
เออ
ความสนุกตอนมาเที่ยวป่าคือได้ลุยขี้เลน
พร้อมไหมเป้า หมดกูตายแล้วกูหมดแรง ให้กูกาขึ้นเบามันโล่งว่ะ
แม่ไปข้างหน้าดิมันเปื้อนนี่เปิดกระบะเปิดกระบะมานี่
เปิดไปได้เมย์เปิดแล้วล่นอันตราย
ไม่เปิดให้แม่ขึ้นแล้วค่อยกินดิ
อ่ะ พุทธว่าพูดหน่อยดิเป็นไงบ้างเร็ว
ไม่มีอะไรจะพูด
สามขอสามคำอะขอสาม
ว่าไง
ได้
ฮะ
สามคำอะ
ซ้ายซ้าย อ่ะไอ้รัฐว่าไง
ไม่มีอะไรจะพูดอะพูดไม่ออกนะเว้ย
นี่อีเมนี่อีอีเมนี่ดันจนเจ็บคอ
ออกแรงเลย
ไม่มีแรง
อ่ะ
สุดยอด
เออ
มันออกไม่มาจะได้ตายเลยนะเนี่ย มันออกไม่มานอกจะได้ตายนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะให้ดูวิดีโอตอนชนกูถ่ายวิดีโอพอดี
ขา
กูกำลังถ่ายเลย
เราใช่มาตลอดเพราะตรงนั้นเราเก็บก่อนกลัวมันกระเด็นหลุม
ว่าเสียงวิววิววิวว่าแล้ว
เฮ้ยอันนี้อีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรตอนขาขึ้นอ่ะ ไอ้ขาลงไม่เท่าไหร่หรอก
ยุ้ยบอกว่า ยุ้ยบอกว่าป้าตาเบรกขัดเบรกขัดวิวเบรกขัด
มันเบรกไม่ขาดหรอก มันขาดที่
อย่าห้ามเข้าเกียร์ว่างเด็ดขาด
อย่าปลดเกียร์ว่างนะจุ้ย
ช่วยเปิดกระจกให้หน่อยยังไม่
โอ้
ปอ
ฟัง
ไปปิดแอร์ซะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ผมเข้ามาเดี๋ยวผมนั่งนั่ง
ไม่เป็นไรถ่ายเดี๋ยวกล้องมันแพงอืม
ถ้าอย่างนั้นไม่ไหวก็จอดไหมเดินเอา
เดินเอาเหอะ
ไอ้เด็กถึงแล้ว
มันเกือบจะถึงแล้ว
มันลื่นกัน
ไม่มันตรงตรงนี้มันถ้าไม่ไปต่อกลับรถไม่ได้
ก็เดี๋ยวเราค่อยเอาอะไรมาประคองทีหลังค่อยหาทางเลือกเอา
เออ
เนี่ยทางนี้ก็ถึงแล้ว
ไม่ใช่ไงก็ตีเครื่องมาจอดให้มันดีกว่านี้หน่อยไง
เนี่ยลงนี่ก็ถึงแล้วเนี่ย
ตอนคืนนี่แหละ
ฮะ
กลับไปทำไงกลับกัน
โหดึงเดียว
ต้องลง
แกะเบรกไว้แกะเบรกไว้
เดี๋ยว
เดี๋ยวซ้าย
อ่ะถึงวัดแล้วมีมีมีพระยืนแล้ว โอ้โห มีพระยืนแล้ว มีเสียงจักจั่นแล้วอ้าวเห็นเห็นโบสถ์เห็นกุฏิแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วพอมึงถึงบุญแล้ว
เออ
เป็นวัดกลางป่าเลยนะ
มีท้องเหรอนี่มันด่ามึงเขาจะลองหาวัดก้อนเขามาด่าตรงนี้บอกว่าเขาตั้งใจไม่ออก
ตรงไปตรงไปไม่ต้อง
อืม
ซ้าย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 ไปแล้วค่อยขวา
เลี้ยว
เออไม่มีอะไรแล้วถึงวัดแล้ว
ตรงไปตรงไป
ถ้าลงหลุมมันอยู่เช้า
ที่ไหน
โอ้เข้าพรรษาไม่ได้ไปไหนหรอก
ตรงไปเลย
ไม่ใช่ออกไปฉันข้างนอกนะออกไปฉันข้างนอกก็ต้องสวนกับเรา
นางยิ้มอยู่นั่นน่ะ
นั่งปะ
นางยิ้มอยู่นะ
เออ โอ้ย ถึงวัดแล้ว
โอ้นู่นไง
นางยิ้มอยู่นะ
หัวเจ๊
โอ้
สนุกจริงๆ
โอ้
นั่งตรงนั้นนะบายเลยไปกราบก่อน
เดี๋ยวสิ
แต่ไม่ได้
ให้ลง
เออ
จอด
เออ
แสดงว่า
ยอดเลยครับทางทางนี้ก็ บุญหนักบุญเหลือ
แล้วมันอ่ะ
ดูดิดูผลไม้ดิพี่จะดิน
ต้องดูสภาพตีน
นี่ฝาก
<laughs> รองเท้า
เดี๋ยวปล่อยไม่ได้ปล่อยกลัวรถไหล
โอ้ยหอมดอกสเลเต อ่ะ
ทิ้งเอาไว้น้ำทางมันก็มีในรถอะ
สุดยอดอุ้ย
นมัสการครับท่าน วันนี้มันมาถ่ายหนังด้วยลองเฮลโหลกับญาติโยมเข็มทองหน่อยที่ท่าน
ขอล้างเท้าแป๊บนึงไปวางก่อนล้างเท้ากัน
ขาสั่นเลย